อ้าววันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ ผมจะมาลงคลิปที่ชื่อว่า Skibidi ตอนที่ 52 บอกเลยเท่ไม่ไหว
วันนี้เวลา 13:32
นะ มันจะเท่มาก เราไม่ดูไฟเรนเทสนะครับ นักเรียน นี่ แล้วอันที่เขาเปิดคลิปมาเราจะได้เจอกับ Cameraman ที่หัวขาดไปครึ่งนึงเลยนะครับ แล้วคนที่เป็นตากล้องเขารับบทเป็น Cameraman ที่แขนที่ มือขาดอยู่นะครับ แล้วเราจะได้เจอกับ อะไรอะ Skibidi Toilet Skibidi Toilet ที่ มีใบพัดเหมือนพัดลมใช่ไหม หรือมีดอะ ผมไปดูคลิปอื่นมามันน่าจะมีมีดมันน่าจะเป็นมีดนะ โอเค นี่ แล้วทุกคนเห็นไหมว่ามันมี Skibidi กับ Cameraman บินมาอยู่นะครับบินมา แล้วคนตัวนี้เขาก็ ยังไม่รู้เลยว่า Cameraman กำลังจะมา สู้กันเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้มากดชักโครกนะครับ นี่แล้วเราก็ได้เจอกับ เฮลิคอปเตอร์ Cameraman ไม่ได้ Speakerman นี่ แล้วเราก็ได้เจอ นี่นะครับ กับ นี่ผมขอบอกเรื่องราวทำไมถึงเขาต้องเอา Cameraman มา เพราะ ไอ้นู่นครับ ผลสายลับ นี่นะครับ ไม่ใช่ หรอ เพราะไอ้นี่นะครับ ทุกคนฟังผมนะครับ ว่า ไอ้เจ้านี่มันเคยมีมาก่อนแต่ว่ามันได้จากเราไปแล้วนะเพราะว่าเขาได้ ระเบิดตู้มไปเลยนะครับ คลิปต่อไปเขาก็จะมาสู้ด้วยอันนี้นะครับ นี่
จบเรื่องกลิ่นอับ หอม fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh
บอกเลยนะ ครับ มีคนอยู่เลย
ลองเลย
นี่ ทุกคน ผมไหมทำไมถึงผมต้องเอากล้องมาไว้มุมตรงนี้ นี่ บอกเลย ทุกคนรู้ไหมว่า ตรงนี้มันเปลี่ยนสีไปเป็นสีฟ้านะครับ แถมตรงนี้มี jetpack อีกด้วยนะครับ
รู้จักอ่ะแจ็คแพ็ค
นี่ ก็ jetpack ที่มันบินได้ไง
อ๋อ
นี่นะครับ มันเพิ่มมานะครับ อันนี้คือ jetpack mini นะครับ เขาเริ่มใช้ jetpack mini ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ นี่เขาใช้ jetpack mini ตอน EP นี้ ทุกคนก็ได้เห็นนะครับ มันเป็น jetpack mini นะครับ เนี่ยพ่อลองสังเกตดีๆดิ
อืม
มันจะบินได้
เห็นได้
แล้วมีความเร็ว นี่กลับไปเลย
ตาลายแล้วเนี่ย ความเร็วตาลายเลย
นู่นนะครับ อันที่ มีนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมจะตาลายไหมเนี่ย
เอาไม่ให้เขาดูหรอก ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่ผมสต็อปคลิปไม่ได้ มันจะมีคนแอบอยู่นะครับ ผมบอกความเรื่องราวของเขา นี่แล้วมันก็มีคน แอบอยู่นะครับ ผมไม่เชื่อความ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นรูปหน้าปกของดาวฟักบูมหรือเปล่า แล้วเราก็ได้เจอกับ แฮร์รี่พอตเตอร์คาเบล่าแมนสองรุ่นนะครับ เอ้ย นี่หนึ่งรุ่น นี่นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ข้างหลัง กับแฮร์รี่พอตเตอร์ตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าตรงนี้เขาจะมาตอนไหน นี่ ดูเปิด
สมาลงแบท
นี่ครับ เห็นไหมครับที่ผมเอากล้องไปวางไว้ตรงไปดูตรงนี้ เขาก็ได้เอานี้ออกมา อันนี้คือคาเบล่าของปลอมหัว อันนี้คาเบล่าของจริง นี่ คาเบล่าของจริงผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะปรากฏ ผมคิด นี่นะครับ แล้วเขาก็ได้ ยกมือนิ้วโป้งสองนิ้วเลยสองนิ้วเลย เพื่อความยินดีโอ้ นี่แล้วเขาไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะครับ แต่เขาใส่ชุดแบบนี้ เท่ๆเลย เราก็ได้เจอกับ Skibidi Toilet 1 2 3 4 5 6 7 โห7ตัว ผมดูแล้วครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ผมดูแล้ว แล้วเอวเขาก็ได้จะเป็นแบบนี้นม นี่แล้วข้างในเขาจะมีปืนด้วย แล้วตรงนี้เขาก็แดง
นี่ อันนั้นได้กี่หมื่น
นะครับ
แสน
ทุ่ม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 
เขาไปขายของที่ไหนเอาของลีโอ
โห เฮ้ย 8ตัวแล้ว
ขายที่ ประเทศตัวละ20เอง
พอได้อยู่
ได้นิดหน่อยก็ยังพอของมันได้
โห และคลิปนั้นก็จบลงไปเลยนะครับ
นิดหน่อยนี่คนมาลุมมาตุ้มเลย
ไม่มาลุมหรอกลุง
เป็นไงกันบ้างนะครับ
ต่อไป
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสียงก่อน
ถ้าสมมติว่าตัวละ20 บาทยังไม่
เป็นไงกัน
ใช่ยังต่อตัวละ10 บาทโยม
แม่ยังเสียงดัง
ขอโทษขอโทษ
เป็นยังไงบ้างนะครับที่ผมบอกเรื่องราว
ถูกแล้วจะถูกอีก
บางครั้งผมก็ มองไม่ชัดว่ามันมีตัวไหนบ้าง เอ้ยผมนี่มันจะมีตัวนี้อยู่ตั้งแต่เปิดคลิป ก็ข
ขายจริง
อจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ
วันหมด โอ้ยังไม่หมด
บ๊ายบายไปแล้ววู้